เอ่อขั้นตอนแรกคือ
อันนี้
จะต้องตอกไข่เข้าไปใส่ถ้วยก่อนค่ะ
ต้องต้องต้องมีท่าไหมครับผม
จริง
ต้องมีท่าไหมครับ
มีค่ะถ้าต้องสวยงามนะคะ
อ่าทำยังไงครับ อ๋อ
ใช่ไหมไข่มันจะอร่อยใช่ไหมคะ
มันต้องใส่เอวไหมครับ
นิดหน่อยค่ะเอวไม่ต้องค่ะตูดค่ะ เอาใครจะคนปุ๊บ
อ่าอันนี้เป็นการเอ่อ
มา อ่า
จุดไฟนะครับ lighter นะครับมา
โอ้ย
ลมแรงนะครับ
ใส่รสดีกับพอเหรอวะ
อันนี้เป็นขั้นตอนที่อันตรายนะครับ ต้องต้องใช้
ต้องระมัดระวังเด็กทำได้ไหมคะแบบนี้
นะครับ อันอันอันนี้เด็กใช่ไหม
ใช่ ต้องมีผู้ใหญ่คอยควบคุมนิดนึงค่ะ
อ๋ออัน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 นี้ผู้ใหญ่นะครับ อันนี้ผู้ใหญ่อัน
ใช่ค่ะต้องต้องคอยควบคุมเด็กนิดนึง
อันนี้คือเด็ก นะครับ
หนูจุดดีๆนะลูก
มือสั่น
อันนี้นะคะแล้วก็ใส่รสดี
เอามา
ก็
เอาต้องต้องใส่อะไรฮะเนี่ย
รสดีกับซอสค่ะเราจะไม่ไม่ทานผงชูรสก็ต้องกะว่า
อ๋อ แล้วแล้วตรงนี้ไม่ใช่ผงชูรสเหรอครับ
ไม่ไม่มันก็มันมันจะน้อยลงไงคะ
อ๋ออะไรลงวันนี้เราทำไข่เจียวทั้งทั้งสามคนเลยนะครับนี่ครับคนนี้เป็นคนมือทอดนะครับ นี่ครับ
มือจุดประกายไฟค่ะ
มันจะประกายไฟ อันนี้คืออันนี้คือยืนแล้วใช่ไหมครับ
ยืนแล้วค่ะ
วิธีการที่จะทอดไข่ยังไงให้กรอบก็คือ
ไม่มีก็ไม่ต้องใส่
ทำไงครับผม
ถ้าถ้าไม่มีมะนาวใช่ไหมคะเราก็
ครับให้ทำไงครับ
จะใส่ ถ้าไม่มีมะนาวเราก็จะใส่เปลือกไข่เข้าไปแทนค่ะรับรองว่า
อ๋อมันจะได้กรอบ
กรอบ
กรอบแน่นอน
อ๋อจะได้มีจะได้มี texture สัมผัสกรุบกรับกรุบกรับใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่กรอบค่ะ
นี่ไงนี่ไงมะนาวมา
อ๋อนี่ใส่
น้ำมันที่ไหนแล้วน้ำมันที่ไหนแล้วเร็ว
ใส่มะนาวใช่ไหม
โอ้มะนาว
อ๋อมะนาวเดี๋ยวอันนี้
ร้อนหรือยังคะ
อ่าวิวิธีการเช็คต้องเช็คไงฮะ
ร้อนแล้วค่ะร้อนแล้วค่ะ
เอามาจุ่ม
เอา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 มือจุ่มเลย
เอามือจุ่มค่ะเอามือจุ่มค่ะ เฮ็ดเฮ็ดตอนนี้พอ พอ
อ่าตอนนี้เราได้ทำการทอดนะครับ โดยนักเรียนของเรานะครับ ทอดโดยมีคุณครูนะครับ
เป็น
เป็นเป็นผู้กำกับดูแลนะครับอ่า ทำให้การใส่มะนาวด้วย อ่าตอนนี้เป็นการเช็คดูว่า มันพอดีหรือยังใช่ไหมครับทำไงครับผม
ก็ดูว่ามันเหลืองหรือยัง
อ๋ออ๋อ ขอโทษครับผม อ่า ดูแล้วว่าเหลืองหรือยังนะครับทำไมทำทำไมต้องกดครับ
ค่ะ
ต้องมีอะไรกด
ให้น้ำมันมันออกให้
ให้น้ำมันมันออก
อ๋อเป็นการรีดน้ำมัน
ใช
อ่ืมอันนี้เป็นเทคนิคพิเศษนะครับ
อันนี้ก็โอเคค่ะ
พอละ ขอน้ำมันใส่หน่อยค่ะ
อืม
ว้า
อ๋อตอนนี้เราจะแต่งหน้าด้วยอะไรครับ
ว อันนี้ก็จะเป็น
ถ้ามีผักชีเราก็จะใส่ผักชี
แล้วก็อุ้ยถ้าใส่
อ๋อถึงว่าเป็นถึงว่าเป็น
อะไรนะใส่พริกไทย
อ่า pepper
ใส่ผักชี
ใช่
มันไม่มี
อืม
กินแค่นี้ก็พอ
ประหยัด
อืม
ประหยัด